จังหวัดเพชรบุรีเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญ และเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายของระบบนิเวศจากภูเขาจนถึงทะเล เพราะมีอาณาเขตติดกับเทือกเขาตะนาวศรีและทะเลอ่าวไทย โดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี คนในสมัยก่อนมีการตั้งถิ่นฐานมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่สมัยทวาราวดี อีกทั้งเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญชั้นเมืองลูกหลวง ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันนี้ยังคงมีบ้านเรือนทรงไทยที่สะท้อนคุณค่าศิลปะวัฒนธรรม เอกลักษณ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ในหลายพื้นที่ ดังคำขวัญที่ว่า เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนทะเลงาม ชุมชนหมู่ ห้า บ้านระหารใหญ่ ตำบลตำรุ และชุมชนหมู่ สี่ บ้านไร่สะท้อน ตำบลถ้ำรง อำเภอบ้านลาด นับเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ยังคงมีบ้านเรือนไทยปรากฏอยู่ และสามารถสะท้อนคุณค่าทางศิลปะสถาปัตยกรรม สัมพันธ์กับวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ควรศึกษาและอนุรักษ์ ให้ลูกหลานได้เรียนรู้สืบต่อไป ละมุดหวาน น้ำตาลเด็ด ชมพู่เพชรเลิศล้ำ สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตนักปราชญ์ คำขวัญของอำเภอบ้านลาด แสดงให้เห็นถึงภาพรวมวิถีชีวิตที่เป็นชุมชน เกษตรกร และเกี่ยวเนื่องกับสวนตาลที่เป็นผลผลิตหลักของพื้นที่นี้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีประเพณีเป็นกิจกรรมหนึ่งที่คนในชุมชนร่วมกันสืบทอดอนุรักษ์ไว้สืบมา บ้านระหารใหญ่เป็นกลุ่มบ้านของเครือญาติที่ล้อมรอบด้วยพื้นที่ทำการเกษตร โดยมีแอ่งน้ำหรือลำละหาร ซึ่งเคยเป็นสายน้ำเก่าแก่ของแม่น้ำเพชรบุรี และเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก บริเวณชุมชนมีวัดตำรุที่เป็นที่เคารพภายในชุมชน มีศาลากลางบ้านไว้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญ และยังมีโรงสีชุมชนอยู่ในบริเวณชุมชนอีกด้วย ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพในการทำการเกษตรเป็นหลัก โดยเฉพาะการทำนาและการทำผลผลิตตาล ซึ่งมีตั้งแต่ดั้งเดิม ในปัจจุบัน บางครัวเรือนมีการทำสวนผักและผลไม้ควบคู่ไปด้วย มีการส่งออกผลผลิตทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีอาชีพอื่นๆ เช่น ทำขนม ทำอาหาร ทำน้ำพริก รับราชการ รับจ้าง และทำงานฝีมือ เป็นต้น บ้านถ้ำรง เดิมพื้นที่มีสภาพเป็นป่า มีบ้านเรือนตั้งอยู่ประปราย โดยมีลำห้วยที่แยกออกมาจากแม่น้ำเพชรบุรี เป็นแหล่งน้ำสายหลักของชุมชน จากความเก่าแก่ของหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธรูปที่ชาวบ้านเคารพมาช้านาน ทำให้คาดว่าชุมชนนี้น่าจะมีอายุหลายร้อยปีหรือเกือบพันปี บ้านถ้ำรง เดิมเรียกกันว่า บ้านธรรมรงค์ มีนิทานเล่าถึงกำเนิดชื่อเรียกหมู่บ้านมาว่า
ก็พระราชาคงจะเป็นเจ้าเมืองยังไงนะ
อืม
นายตำนานอยู่เขียนไว้ว่าจะไปนมัสการพระพุทธบาทที่วัดเขาลูกช้างเป็นสถานที่ตรงนี้รถลืนก็แวะ
อืม
<laughs> แวะพักผ่อนหน่อยน้ำที่เสวยนี่หมด
อืม
ก็ใช้ทหารไปหาน้ำ
อืม
แต่มาเจอเป็นกระต๊อบตายายอยู่ก็แต่ความประสงค์จับตายายว่าจะขอน้ำไปถวายพระราชาให้เสวยนะตักมาแล้วก็เอาหางจากที่มุงคานี่ใส่มาอันหนึ่งก็คิดไปว่าเอ๊ะนี่พระราชากำลังกายน้ำก็เลยว่าเอ๊ะจะสำลักน้ำนะก็เลยใส่บอกทหารยาวออกทหารก็เอามาเองอ่ะพระราชาเห็นก็เอ๊ะนี่ทำไมใส่นี่มาด้วยอ่ะตายายก็ใส่มานะแกบอกว่ายาวออกไปเอาตัวมาสิพอไปบอกตายายสั่นหมดเลยกลัวจะถูกทำโทษจะอะไรนะถามว่าทำไมต้องใส่นี่มาตายายบอกว่าอ้าวก็รู้ข่าวว่าพระราชากำลังระหายน้ำกลัวจะสำลักน้ำเอาไอ้นี่ใส่มาเพื่อท่านจะได้ค่อยๆดื่มก็เลยพอใจนะพอใจให้รางวัลถอดแหวนให้เรียกว่าธรรมรงค์นะ
วัด โรงเรียน ร้านค้า และที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล ตั้งอยู่นอกเขตพื้นที่อยู่อาศัย ส่วนโรงสีจะตั้งอยู่ในพื้นที่ของกลุ่มบ้านเรือน มีศาลากลางเป็นที่จัดกิจกรรมสำคัญของคนในชุมชน บ้านเรือนตั้งอยู่สองฝั่งถนนหมู่บ้าน และมีกฎเกณฑ์ในการจัดภูมิทัศน์ร่วมกัน ทำให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่มีความสะอาด ร่มรื่น และเป็นระเบียบ ดูสะอาดตา นอกจากหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านพัฒนาตัวอย่างตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ยังมีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาด้านนิเวศของตาลจากลุงถนอมที่มีไว้ให้ลูกหลานศึกษาอีกด้วย
จำความได้ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่เขามีอาชีพ ทำนากับทำตาล เมืองไทยมันเมืองเกษตรนะจ๊ะนะ ทำนาทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ทำก็อยู่อย่างนั้น และทำตาลนี่ทำน้ำตาลอย่างเดียวนะจ๊ะนะส่วนอื่นไม่มีเลย ไม่มีใครจับเรื่องเนื้อตาลเรื่องเม็ดตาลเลย นี่คือสาเหตุที่ตาลเพชรบุรีมันมากมาย